เสียงปืนเสียงระเบิดอ่ะ
Using drill charge!
ไม่เป็นไรให้ฮอเขาส่ง supply ให้เพื่อนเราดีกว่า เอาปลดประจำการอีกคนละ
หมดยัง
เฮ้ยจ่าโดนอะไร
เก็บแล้ว
โหดเลยวะ
ข้างบนยิงลงมาเหรอ
All targets
บนหอบนหอ
ไม่รู้ไม่รู้
eliminated.
เออนั่นน่ะมั้ง
ถอดแล้วถอดไปแล้ว สามนัด เก็บกระสุนสไนให้ด้วยนะ สามนัดเอง
กูยังหมดเลย ต้องไปเติมกระสุนก่อน
หมดไปแล้ววะ
เติมกระสุนข้างหลังก็ได้
ยังอยู่ยังอยู่
Moving!
ตีเอาตี ตัดนัดเดียว ที่วัดกันหน่อย นะ
Recon contract marked.
สับดาวเลย
Your squad mate has secured the hard drive.
กูเอง
เฮ้ยใจเย็น เฮ้ย สวย
สวย
All bounty targets are down. Well done.
ไว้แหละ ไปฝั่งนู้นเดือดวะ
ในทองด้วย
ฮะ เฮ้ย เออ ไอ้สัตว์กระเด็นเลยวะ
ข้างหลัง
เฮ้ย
Hostile dropping into the area.
เฮ้ยทำไร
Watch the skies.
เฮ้ยทำไร
You kept your squad mate protected.
มองไม่เห็นไอ้แม็กไอ้เหี้ย
Contract complete.
ขอคือสัตว์
โหดร้ายโหดร้ายช่วยกูด้วยเฮ้ยระเบิดไอ้สัส
เปิดไว้
ไม่รู้ นี่ไงระเบิดนี่ไง
เจอระเบิดคู่ไว้ ไอสัตว์ไม่ช่วยแล้ว
เฮล
มัวเก็บของ
เฮล
ชุบกูก่อนดีกว่า
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ไหนไหน
<laughs>
เมื่อกี้มันมัวเก็บของกันด้วยก่อน ชุบกูอะ
Enemy soldier incoming.
ไปยิงคน ไปยิงคน
บน ดาวบนดาว
ไหน
เออ
มานี่มานี่มันเทคมันมันเทคมัน
ไหน ไหนอะ เอา อืม
เฮ้ยทางหลังกู
อืม ไหน
ว่างสุดหมดรีโหลด เอ๊ะเอ๊ะสักไม่ได้
<laughs>
เออ เออ เห็นรถเลยปิดประตู ผมกลับนะครับ
เฮ้ยตรงไหนวะ
เดินเขาเดินเขา
เอ๊ะ หรือว่ารถเรา หรือว่ารถเรา รถเราเปล่า
สัตว์ เฮียโอเค ไปตีนเขาเลย นั่นแหละโดดหลังบานเจอเลย ทุบมันทุบมัน
ยิงแม่งเลย
All cash is secure. Good work.
มันจะจบพอดีเอ้าที่หนึ่งเฉย
เฮ้ย เฮ้ย
เหี้ยเล่นไม่ได้ดูเหี้ยอะไรยิงอย่างเดียว
ไล่ทุบอย่างเดียวไอ้
<laughs>
อ๋อแชมเปี้ยน เสียแล้วสองแสนหก
แสนสี่มันกูอะ
สามล้านอะ
<laughs> เหี้ยทำอะไรมั่งวะนะ